เกษตรกรลุ้นเฮลั่น มาแล้วประเดิมเหนืออีสาน 15-17 เมษายนนี้ พายุฤดูร้อนแรง ทั้งฝน ลม ลูกเห็บ รับมือ 3 วันติดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 13 เมษายน สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า พายุฤดูร้อนชุดต่อไป 15-17 เมษายนนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีฝนได้บางพื้นที่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ และทางฝั่งล่างของกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคกลาง อีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก แต่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ในบางส่วนก็ยังหลงเหลือตกค้างเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสานทางตอนบน ดังนั้นโดยภาพรวมปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะลดลง จะมีได้เล็กน้อยจนถึง 10% ของพื้นที่ ก็มีตกได้บางแห่งบางพื้นที่นะครับ รวมถึงอาจจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะที่บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน ก็เกิดในด้านของพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน เมื่อเวลาประมาณ 17:10 น. 12 เมษายน 2567 เมื่อวานนี้ ทั้งพายุฝน พายุลมกระโชกแรง และพายุลูกเห็บพัดถล่มนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวโชคดี ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณหนุ่มน้อย ลูกลำน้ำสวด ส่วนนะครับในวันนี้ แอดมินจะเอาในด้านของกราฟตาราง จากการคาดการณ์ในด้านของโมเดล การคาดการณ์สภาวะเอลนีโญ ลานีญา และนิวทรัลนะครับ ซึ่งเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป สภาพอากาศจะเริ่มเข้าสู่สภาวะลานีญา ส่วนในช่วงนี้ยังเป็นในด้านของเอลนีโญอยู่นะครับ คือร้อนและแล้ง ส่วนลานีญาจะมีฝนตกชุก และอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่มีอากาศร้อนอยู่ในขณะนี้ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี 67 นะครับ และฤดูฝนในปีนี้คาดว่าน้ำจะมากนะครับ ส่วนฤดูหนาวในปลายปีนี้คาดว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นนะครับ ขอให้เตรียมรับมือในช่วงนี้ เอลนีโญอากาศร้อนและแห้งแล้ง เป็นกราฟแท่งสีแดงนะครับ ก็ยังสูงอยู่ ทั้งเดือนมีนาคม และเมษายน กราฟแท่งที่ 1 และแท่งที่ 2 นะครับ ส่วนแท่งที่ 3 เริ่มเข้าสู่สภาวะของลานีญาแล้วนะครับ แท่งก็จะจากสีแดงจะกลับเป็นสีน้ำเงิน และนะครับ มิถุนายนเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ กรกฎาคมเพิ่มสูงขึ้นอีก สิงหากันยาตุลาเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงพฤศจิกายน จนถึงเดือนตุลาคมนะครับ ในด้านของแท่งกราฟสีน้ำเงินจะสูงที่สุด หลังจากนั้นพฤศจิกายนก็จะค่อยๆขยับลงเรื่อยๆนะครับ แสดงถึงในด้านของสภาวะเอลนีโญและลานีญาที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ 2567 ขอให้เตรียมตัวเฝ้าระวังและรับมือกันนะครับ ฝนในชุดนี้มีน้อยแล้วนะครับในช่วงนี้ 13 จนถึง 14 เมษายน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 15 เมษายน จนถึง 17 เมษายน จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนชุดใหม่เข้ามานะครับ จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบน หลังจากนั้น 16 เมษายน ฝนจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางโดยเฉพาะทางตอนบน ภาคอีสาน และนะครับในช่วงวันที่ 17 เมษายน จะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางทางตอนล่าง และภาคตะวันออกในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนบน ขอให้เตรียมตัวรับมือพายุฤดูร้อนชุดต่อไปนะครับ ส่วนการคาดการณ์ฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา 13-14 เมษายน 2567 โดยนะครับประเทศไทยทางตอนบนมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม ใน 24 ชั่วโมงที่จะถึงนี้ก็จะมีหย่อมปกคลุมอยู่นะครับทำให้มีอากาศร้อน อากาศร้อนจัดและมีฟ้าหลัว ส่วนปัจจัยฝนที่นำเข้ามาคือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นเข้ามาบางส่วนแต่กำลังไม่แรง เข้ามาได้บางพื้นที่ของอีสานทางตอนล่างที่ติดกับประเทศกัมพูชา ภาคกลางทางตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมทะเลไม่สูงนะครับในช่วงนี้คลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 37-42 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 37-39 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 39-41 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศา และสูงสุด 34-40 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพปริมณฑล อากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ10 อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศา และสูงสุด 37-41 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยทั่วไปนะครับ จะมีฝนเข้ามาร้อยละ10ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 34-39 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละ10ส่วนมากตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา และสูงสุด 35-39 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดู ในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รู้ทันภัยกับปภ.นะครับ ขับรถทางไกลอย่างปลอดภัย บันทึกเบอร์โทรฉุกเฉินเอาไว้ใช้นะครับ ในยามฉุกเฉินให้พร้อมใช้งาน 191 โทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย 1784 สายด่วนนิรภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เตรียมขนมขบเคี้ยวแก้ง่วง ติดรถเอาไว้ เพื่อช่วยกระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น และตื่นตัวขณะขับรถมากยิ่งขึ้น จัดเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินติดรถเอาไว้ อาทิยางอะไหล่ แม่แรง และไฟฉาย เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่อย่างน้อย 8 ชั่วโมงก่อนเดินทาง เพื่อลดความเสี่ยงในการง่วงหลับในขณะขับรถทางไกล ตรวจเช็คสภาพรถอย่างละเอียดก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัย ทั้งต่อตนเองและต่อผู้สัญจรร่วมทาง วางแผนและศึกษาเส้นทางให้ละเอียดก่อนเดินทาง โดยเฉพาะเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เพื่อการหลีกเลี่ยงเส้นทางเสี่ยงอุบัติเหตุได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ